สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะคะ กับไอรินที่ปรึกษาการขายฟอร์ดเตชะอภรสาขาสำนักงานใหญ่ราชบุรีค่ะ วันนี้ไอรินก็มีอีกหนึ่งรุ่นนะคะ มาฝากคุณลูกค้านะคะ กับเจ้าตัวนี้เลยค่ะ กระบะตอนเดียว ซึ่งตอนนี้นะคะ คุณลูกค้ากำลังเป็นที่นิยมและมาแรงมากนะคะ ในกลุ่มลูกค้าของเรา ก่อนที่เราจะไปชมรายละเอียดกันนะคะ รบกวนฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพจให้ด้วยนะคะ ค่ะเรามาชมในส่วนของด้านหน้าเจ้าคันนี้กันบ้างนะคะ เอกลักษณ์โดดเด่นของรุ่นนี้เลยนะคะ จะมาพร้อมกระจังหน้าชิ้นใหญ่นะคะ สีดำโดดเด่นนะคะ ด้วยสัญลักษณ์ Ranger นะคะ แบบนี้และมีโลโก้ฟอร์ดซึ่งจะมีขนาดใหญ่ซึ่งมีความชัดเจนมากนะคะ ในส่วนของด้านข้างนะคะ ไฟหน้าจะเป็นไฟ multi-reflector นะคะ ซึ่งมีความโดดเด่นด้วยโคมด้านในสีดำให้ความดุดันพร้อมกับมิติค่ะ เรามาชมในส่วนของเครื่องยนต์กันบ้างนะคะ คุณลูกค้า อย่างที่คุณลูกค้าเห็นนะคะว่า ฟอร์ดใส่ใจนะคะ ติดตั้งอุปกรณ์โช้คคู่นะคะ เพื่อการใช้งานในส่วนของฝากระโปรงเพื่อความสะดวกสบายมากขึ้นนะคะ ในส่วนของเครื่องยนต์ตัวนี้นะคะ จะเป็นเครื่องยนต์ 2.2 นะคะ ให้กำลังแรงม้าถึง 160 แรงม้า และกำลังแรงบิดนะคะ อยู่ที่ 385 นิวตันเมตรนะคะ นอกจากนั้นยังไม่พอ เครื่องยนต์ตัวนี้ยังมาพร้อมกับเกียร์ธรรมดา ซึ่งให้ถึง 6 สปีดค่ะ ค่ะ การจัดวางเครื่องยนต์นะคะ ในส่วนของทางด้านซ้ายนี้จะเป็นระบบของเหลว และในส่วนของด้านขวาด้านนี้นะคะ จะเป็นระบบไฟฟ้านะคะ การจัดวางเครื่องยนต์นี้นะคะ จะทำให้ง่ายต่อการบำรุงรักษาค่ะ เรามาชมในส่วนของด้านข้างกันบ้างนะคะ เริ่มจากล้อนะคะ จะเป็นล้อขนาด 215/70 R16 นะคะ ขยับมาทางด้านนี้อีกนิดนึงค่ะ คุณลูกค้าจะเห็นเป็นเพจข้างแก้มนะคะ มาพร้อมกับไฟเลี้ยวใช้งานนะคะ พร้อมกับโลโก้ชัดเจนนะคะ 2.26 สปีด ในส่วนของทางด้านนี้ค่ะ คุณลูกค้าจะเป็นกระจกมองข้าง ซึ่งติดตั้งมาขนาดใหญ่นะคะ เพิ่มวิสัยทัศน์ในการใช้งานให้ดียิ่งขึ้นนะคะ ในส่วนของมือจับประตูนะคะ คุณลูกค้าจะเห็นได้ว่าตั้งแต่เพจข้างแก้ม กระจกมองข้างมาถึงมือจับประตูจะเป็นเซตสีดำเพิ่มความดุดันให้กับเจ้าตัวรถคันนี้ค่ะ ขยับมาอีกทางด้านนี้นะคะ จะเป็น จุดเกี่ยวสัมภาระนะคะ ซึ่งเราจะติดตั้งให้ถึง 10 จุดรอบกระบะนะคะ เพิ่มการใช้งานที่สะดวกสบายยิ่งขึ้นค่ะ เรามาชมในส่วนของจุดยึดสัมภาระในแนวตั้งกันบ้างนะคะ คุณลูกค้า เจ้าตัวนี้นะคะ จะช่วยทำให้สินค้าของคุณลูกค้านะคะไม่ไหลหลุดหล่นในระหว่างการเดินทาง ในกรณีที่คุณลูกค้าขนสัมภาระมา แล้วสัมภาระนั้นมีความสูงเกินกว่าหลังคาตัวรถนะคะ เจ้าตัวนี้จะสามารถช่วยได้เลยค่ะ มาชมในส่วนของช่วงตัวกระบะบรรทุกกันบ้างนะคะ กับเจ้าฟอร์ดคันนี้นะคะ ช่วงตัวกระบะนี้ออกแบบมาให้ความยาวนะคะถึง 1,317 มิลลิเมตรและในส่วนของความลึกของตัวกระบะนะคะอยู่ที่ 511 มิลลิเมตร ในส่วนช่วงความกว้างนะคะ คุณลูกค้าเราถูกออกแบบมาให้กว้างเลยทีเดียวนะคะ อยู่ที่ 1,560 มิลลิเมตรเลยค่ะ เรามาดูในส่วนตรงด้านนี้กันบ้างนะคะ คุณลูกค้าจะสังเกตเห็นได้ว่าซุ้มล้อนะคะ เราออกแบบออกมาให้มีขนาดเล็กนะคะ เพื่อเพิ่มพื้นที่ในการบรรทุกสินค้านะคะ และยังสามารถรองรับน้ำหนักของสินค้าได้ถึง 1.3 ตันเลยทีเดียวค่ะ เรามาชมในส่วนของภายในกันบ้างนะคะ ฟอร์ดตอนเดียวคันนี้นะคะ ถูกติดตั้งนะคะ พวงมาลัยเป็นแบบไฟฟ้าพร้อม multifunction มาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ซึ่งบนพวงมาลัยนี้นะคะ ปุ่มทางด้านซ้ายเราจะใช้ควบคุมในส่วนของวิทยุนะคะ ในส่วนของปุ่มด้านขวานี้เราจะทำงานควบคู่กับจอแสดงผลทางด้านนี้นะคะ นอกจากนี้ยังไม่พอค่ะคุณลูกค้า ฟอร์ดยังติดตั้งนะคะ ช่องต่อไฟ 12 โวลต์และช่องต่อ USB มาให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ เรามาชมในส่วนของเบาะการใช้งานกันบ้างนะคะ ฟอร์ดเนี่ยออกแบบและใช้วัสดุหุ้มเป็นแบบหนังนะคะ เพื่อความหรูหราและการบำรุงรักษาที่ง่ายยิ่งขึ้นค่ะ ในส่วนของความปลอดภัยของเจ้ากระบะตอนเดียวของเราคันนี้นะคะ ความปลอดภัยเนี่ยฟอร์ดติดตั้งถุงลมนิรภัยให้ถึง 2 จุดนะคะ นอกจากนี้ยังไม่พอยังติดตั้งระบบ ABS และ EBD มาให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะค่ะมีลูกค้าของเรานะคะสอบถามกันเข้ามานะคะ ว่าเจ้าฟอร์ดกระบะตอนเดียวคันนี้นะคะ สามารถติดตั้งหรือว่าใส่ชุดอุปกรณ์ตกแต่งอะไรได้บ้างนะคะ เดี๋ยวเอลินพาไปชมพร้อมๆกันเลยค่ะ เริ่มจากด้านหน้านี่นะคะ กระจังหน้านะคะ เราสามารถใส่เป็นกระจังหน้าแบบ F150 Spider นะคะ ซึ่งในเซตนั้นจะรวมไปถึงไฟตัดหมอกและซุ้มล้อขนาด 6 นิ้วให้เลยค่ะในส่วนของด้านหน้าตรงไฟตรงนี้นะคะ เรายังสามารถใส่เป็นไฟมัสแตงเพิ่มความหรูหราได้อีกด้วยค่ะ ขยับมาทางด้านนี้นะคะ คุณลูกค้า ในส่วนของการใช้งานนะคะ เราจะติดตั้งเป็นเบ้ารองมือนะคะ เพื่อกันเล็บกันหัวแหวนได้ด้วยค่ะ ในส่วนของทางด้านบนเราก็จะมีเป็น คิ้วกันศาสตร์ประตูติดตั้งให้ค่ะ ขยับมาทางด้านนี้นะคะ คุณลูกค้าสำหรับคุณลูกค้าที่เป็นสายออฟโรดนะคะ สามารถติดตั้งเป็น roll bar เหล็กนะคะ ซึ่งจะมีความยาวตามช่วงตัวกระบะพอดีเลยค่ะ นอกจากนั้นยังไม่พอนะคะ ยังสามารถติดตั้งเป็นกันชนเหล็กท้ายนะคะ ซึ่งจะเข้าเซ็ตกับ roll bar เหล็กได้ด้วยค่ะ ค่ะสำหรับเจ้ากระบะตอนเดียวของเราคันนี้นะคะ มีสีให้เลือกมากถึง 3 สีนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสีขาว สีดำหรือสีบรอนซ์นะคะ ในส่วนของราคานะคะบอกได้เลยว่าราคานั้นไม่สูงราคาอยู่ที่ 562,000 บาทเท่านั้นค่ะค่ะสำหรับคุณลูกค้าท่านใดนะคะ ที่กำลังมองหารถเพื่อการใช้งานหรือเริ่มต้นธุรกิจนะคะ สามารถติดต่อเข้ามาได้ค่ะ ที่ฟอร์ดเตชะอัมพรสำนักงานใหญ่สาขาบางแพราชบุรีค่ะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ แล้วกลับมาพบกันใหม่ในคลิปต่อๆไปนะคะ ยังไงรบกวนฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ